มุสลิม
คนจีน
คือสมัยก่อนไงสมัย
แต่งงานกับชาวจีน
อ๋อมุสลิมแต่งงานกับชาวจีน
ก่อนใช่
ใช่
ในบ้านหลังนี้เนี่ย
ก็ต้องมาที่ บ้านบาบานนย่า
ใช่
ค่ะ
บ้านหลังเนี้ย มีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษแนนชอบราวบันไดอ่ะ
อ๋อ
สวยมากแล้วก็การตกแต่งวิจิตรพิสดาร
ค่ะ
เนี่ยสวยเหลือง
ค่ะ ก็คือเรียกว่าตกแต่งแล้วที่แปลกนะตรงนี้ก็จะเป็นหนังเสือนะคะเรียกว่าถลกมาทั้งตัวเลยแล้วว่าตรงนี้นี่จะเป็น
มีห้องไหนอีกคะพี่ค่ะเดี๋ยวเราไปห้อง อ๋อมีเสือ หนังเสือ อืม
หนังเสือตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะคะสมัยนั้นเพราะว่าดูจากเขี้ยวของเสือยังอยู่เกือบจะครบนะคะ
อืม อันนี้เสือจริงนะคะเนี่ย เสือจริงค่ะ
ลักษณะของหัวนี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนหูนะคะเข้าใจว่าตานี่เขาคงจะมาใส่นะคะพี่แนนคะ
ใช่ เหมือน ใช่ใช่
แล้ว เขี้ยวเสือทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะเพียงแต่ฟันหน้าอาจจะหายไปบางซี่
อาจจะหายไปเนื่องจากระยะเวลา
ค่ะใช่ค่ะ
วินี่หาชมได้ยากนะ
เรียกว่า ค่ะกำลังคิดถึงหนังจีนนะคะ
หนังจีนเรื่องอะไร
เวลาที่หนังจีนเรื่องต่างๆเนี่ยเวลาบทพระนางนี่ก็จะต้องมีเตียงหรืออะไรมี
เออ ใช่อุ้ยนี่เขามีผีเสื้อด้วยนะ
องค์หญิง ค่ะแล้วตรงนี้เหมือนเป็นแก้วนะคะเป็นตะเกียงค่ะเป็นตะเกียงเวลาเขาจุดกลางคืนสมัยนั้น
ใช่ แก้ว โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นห้องแต่งตัว
ค่ะ
เหมือนบ้านเราก็เรียกว่าห้
มันห้องส่วนตัวนะคะว่ามีเตียงนอน
องสูท ใช่
นะคะ
ใช่
มีห้องนั่งแล้วก็มีโต๊ะที่สำหรับแต่งหน้าค่ะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราไปดูเครื่องแต่งกายกันดีกว่านะคะ
โต๊ะหน้า
อันนี้ก็จะเป็นของที่สำหรับสุภาพสตรีที่เขาเรียกยนย่านะครับ
อธิบายนิดนึง ค่ะ
จน
นอนย่า
ก็เป็นซารุงบาเต้นะ
ย่า
ค่ะ
ครับและเสื้อของเขาก็ลักษณะเลียนแบบเหมือนครับมาเลเซียแอร์ไลน์ใช่ครับ
มาเลเซียแอร์ไลน์
มาเลเซีย
นี่เราชอบมากเลยชุดเนี้ย สวยมากเลยอ่ะคล้ายๆทาง
สวยนะพี่แนนซี่ก็ใส่สีนี้ด้วยนะสวยมากนะ
สีม่วงนะ
ชมพู
เนี่ยคล้ายๆศิลปะ ทางอินโดนีเซียนะ
ครับผม
ที่ว่าเหมือนของอินโดนีเซียนะคุณเสรี
ใช่ครับอ่า
ใช่
แต่ว่าของเขาของบาบานอนเนี่ยจะตื้น
เหมือนกับที่บาหลี
บาบานอนย่า
นิดหนึ่งครับ
ค่ะ
จะไม่ลึกนะครับ
ใช่ อย่างเรานี่ใส่นี่หน้าเราเหมือนเลยเนาะ
ค่ะเอ๊ะยังแปลกใจพี่แนนดูสิคะมันมีร่มเหมือนกับทางเหนือบ้านเราด้วยนะคะ
แล้วก็ เหมือนช่วยใช่ไหมอ่า
ครับผม
เหมือนร่มทางบ้านเรานะที่เป็นภาคเหนือเนี่ยเขาก็จะมีลายแล้วก็การทำร่มเนี่ยคล้ายๆกัน
นี่นี่นี่ ใช่ใช่ เขามีชุดหลายชุดมากเลยนะคุณเสรี
ครับผม
อันนี้ก็ชุดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผมมีชุดเหมือนกันครับ
คือแล้วแต่ว่าสมัยการแต่งกายของผู้หญิงสมัยก่อนเขาเรียกเป็นชุดพื้นเมือง นะคะผู้ชายนี่ของผู้หญิงนะคะอุ้ยนี่เราชอบมากเลยคุณ
จากเย็บผ้านะคะ
วีท จากเย็บผ้าสมัยโบราณนี่สมัยก่อนคุณแม่เรานะเรายังเห็นนะ
เนาะ ใช่ใช่ยังมีค่ะสมัยนี้จะต้องเป็น
สมัยโบราณเนาะ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ยี่ห้อต่างๆที่แบบใช้ดิจิตอลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ไหมซิงเกอร์ซิงเกอร์ ใช่ใช่
แล้วก็ดูตู้เสื้อผ้าเขาสิเขามีแบบสองชั้นด้วยนะคะเป็นราวเหรอคะแบบนี้เลยเหรอคะพี่แนนค่ะ
นี่สมัยก่อนบ้านเรามีนะ อ๋อ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองคุณแม่ชอบสะสมของเก่า
อ๋อ อ๋อค่ะดีมากเลยนะคะยังไงต้องเก็บตู้ไว้นะคะ
ใช่ไหม เก็บตู้ไว้ <laughs> สิ่งหนึ่งในห้องนี้นะคะที่แนนชอบนะคะนอกจากตู้เสื้อผ้าแล้วนะคะทราบไหม